ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตาทวด โคตร ของโคตรเลยนะครับก็วันนี้อยู่กับผมเบียร์คนเทาๆ Channel นะครับก็วันนี้ผมจะพาไปไร้สาระอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเควันนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าผมจะไปไหนทำอะไรยังไงที่ไหนนะครับ ผมจะไปไล่สาระที่ไหนกัน เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้อยู่ในรถแล้ว มันบอกว่า ไม่ต้องถ่ายได้ไหม กูดูอ้วน เพื่อนๆดูมันอ้วนตรงไหน ดูอ้วนตรงไหนวะ ทำอะไรไม่ช่วยกันทำเลย โอเคครับเพื่อนๆอยู่บนรถแล้วเดี๋ยว ที่แรกก็จะไป หาอะไรรองท้องก่อนนะครับ ก็ว่าจะไปหาไม้หรือไปหาขอนไม้อะไรประมาณนี้ลองไว้ก่อนนะครับ โอเค ไปดูเลยว่าจะไปกินร้านไหน ร้านนี้เป็นร้านประจำนะครับแซ่บอร่อย โอเคครับเพื่อนๆก็นี่ ผมมาถึงร้านแล้วนะครับร้านเขาก็จะอยู่นี่ครับข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราไป สั่งก๋วยเตี๋ยวกันกินก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไป ที่อื่นต่อนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยว ไปชิมว่าก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปชิมกับผมเลยไปเลยเพื่อนๆมาดูบรรยากาศในร้านนะครับ บรรยากาศในร้าน อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยว หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อน
อ้วน หน้าใหญ่แขนขาใหญ่
มึงเป็นคนขี้บ่นขนาดนี้
กลืนน้ำลายตาม
ดูนะครับเพื่อนๆโอ้โห อันนี้อะไรนะตัวเอง
เล็ก เศษ
เล็กเศษ
ใช่
ไก่นะครับ
แต่เหลือแต่เนื้อไก่ละ ขากับ อะไรนะน่อง
นี่พรีเซนเตอร์ นะครับ ของช่องนี้
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยใส่พริกอย่างเดียว
กินได้ก็ได้กินไม่ได้ก็ไม่ได้ เป็นไงครับ
ดีมาก
ดีมาก อันนี้ก็เป็นของผมนะครับเส้นหมี่ไก่นะครับเส้นหมี่ไก่นี่นะครับมีแต่ไก่เลย ไก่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 เอกเอกเอก เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ มาครับเพื่อน ชิมให้ดูกันก่อน รสชาติก็กลมกล่อมนะเพื่อนๆกลมกล่อมจริงๆอร่อยอันนี้ร้านประจำเลย ขายตั้งแต่กี่โมงนะเอง
น่าจะ8
8 โมงถึงน่าจะ ขายจนของหมดแล้วครับ แต่ตอนนี้ของก็หมดแล้ว แล้วแต่เศษเหลือแต่เนื้อไก่ อย่างอื่นหมดแล้วครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เมื่อวานก็มา แต่ไม่ได้กินใช่ไหม
อร่อยโอเคครับเพื่อน แวะมาได้นะครับ อยู่ในซอย SME
เขาจำหน้าเราได้
คน บางปูน่าจะรู้จักครับ โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปกินกันก่อนนะครับเราจะได้เดินทางกันต่อโอเคนะครับโอ้โห โอเคครับเพื่อนๆดูครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
หมดชามครับเกลี้ยงเลย
มันยอดมาก
อร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆก็ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะครับซอย SME บางปูนะครับ แต่ แม่นางเขายังไม่ อิ่มเลย กว่าจะกินได้แต่ละทีดูครับ โอ้โห ท้องคุณจะไม่แสบหรือไงครับดูครับแดงแป๊ด คนกินเผ็ด แต่เขาก็ซื้อซาสไปด้วยนะครับ ดูครับเพื่อนๆบรรยากาศ อยู่ข้างบ่อปลาเพื่อนๆ บรรยากาศลมเย็นดี นี่นะครับเพื่อนๆชื่อร้าน นะครับหน้าร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันเลยนะครับ นะครับอันนี้ก็ถึงทางเข้าแล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับว่าเรามาอยู่ที่ไหนกัน โอ้โห นี่นะครับเรามาอยู่ที่โอ้ยเหี้ย อยู่ที่โรบินสันนะครับโรบินสันจะชนเสานะครับผม เกือบไปแล้วครับ โอ้นี่นะครับ เราก็จะมาดูสถานการณ์ของ ห้างสรรพสินค้านะครับเปิดมาได้2 วันแล้วนะครับเพื่อนๆว่า ข้างในนี้ มันจะมีอะไรขายเพิ่มเติมนอกจากของ อะไรนะใช้เล็กๆน้อยๆที่เขาเปิดมาตั้งแต่ตอนช่วงโควิดนะครับ
ดูรถด้วยค่ะ
ครับผมเมื่อกี้ก็เกือบไปแล้วครับ
คน และข้างหน้า
รู้แล้วครับ
โอ้โห
โอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยว เราไปหาที่จอดรถกันก่อนครับก่อนที่จะเข้าไปในห้างนะครับไปเดี๋ยวเราไปเข้าไปหันไปเลยหันไปเลยหันไปเดี๋ยว เรา ไป หาที่จอดรถกันโอเค โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ถึงกันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับเพื่อนๆ กันเลยกันดีกว่าเข้าข้างในกันเลย สาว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  เพลง มาทำอะไรมาเนี่ย ฮะ โอ้ย
มา H&M
มาเดินเล่นมาเดินเล่น อะไรนะ
เจอ H&M
โอ้โห ไปทำธุระก่อน แล้วค่อย มาลงมาอย่างอื่น โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอ ขึ้นไปทำธุระก่อนส่วนตัวนะครับเดี๋ยว
Okay.
ลงมา เดินเล่นกันต่อนี่นะครับเพื่อนๆก็สถานการณ์ในห้างนะครับก็เปิดปกติเหมือนเดิมทุกที่ทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆก็น่าจะ เข้าสู่โหมดปกตินะครับก็จะ ปกติ มีของขายปกตินะครับเพื่อนๆฮะ ไปไหนนะ ไปชิวเพจ ดูนะครับเพื่อนๆอ๋อมีไร้สดขายนะครับเพื่อนๆอันนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับน่าเปิดปกติแล้ว ก็น่าจะใช้ชีวิตปกติกันได้นะครับ แต่ก็ยัง มีมาตรการอยู่นะครับ ก็ต้องทำตามมาตรการของรัฐบาลนะครับ นี่นะครับ ทำไม อ๋อเอาเบาะ มีอันเดียวเหรอ เดินดูดิ แล้วมันอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว เบาะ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  อันนี้ แม่นางมาซื้อ เบาะรองนั่ง เก้าอี้นะครับเพื่อนๆเออดิมันมีอันเดียวหรือเปล่าไปซะแล้ว แล้วแต่เอาเอาแล้วแต่ตัวเอง เหลืออันเดียวพี่เพื่อน <laughs> เหลืออันเดียวแล้วแต่เอาก็เอา เอาก็ไปจ่ายตังค์ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนครับเพื่อน โอเคครับก็ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับวันนี้ก็ ห้างก็ได้เปิดนะครับเปิดปกติ แล้วนะครับเพื่อนๆก็มีคนมาทยอยมากันเยอะอยู่นะครับวันที่2เองนะครับก็คนพอสมควร ก็น่าจะต่อไปก็น่าจะ เยอะขึ้นมากกว่าเก่านะครับ ก็แต่มาตรการก็ยังเหมือนเดิมนะครับมาตรการยังเหมือนเดิม ตามรัฐบาลที่รัฐบาลบอกเลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆก็ เมื่อกี้เราก็ขึ้นไปดูกันแล้วเนาะก็ คนก็มาทยอยกันมาเยอะเนาะตัวเองใช่ไหม
อืม
เยอะเยอะอยู่ ก็ ขนาด2วันแรกนะครับเหมือนคนเขาเก็บกดอะไม่ได้ไปไหน ใช่ไหมก็เลยต้อง ไงหาที่มาก็เลยโอ้โห คนก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับนี่มาทำธุระกันนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเดินเที่ยว ด้วยนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับก็ถ้าจะออกไปไหนนะครับก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูได้ฟังได้ชมกันนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ